หก ฮวงจุ้ยห้องน้ำ วันนี้จะมาพูดถึงฮวงจุ้ยห้องน้ำแล้วก็ข้อห้ามจำนวน หก ข้อนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการแก้เคล็ด ห้องน้ำก็ถือว่าเป็นห้องที่มีความสำคัญในบ้านแต่ละหลัง เพราะว่าทุกๆคนต้องใช้นะครับ ห้องน้ำถึงจะมี หนึ่ง ห้อง สอง ห้อง สาม ห้องก็ตามที แล้วฮวงจุ้ยนั้นก็เป็นแหล่งพลังงานด้านลบจุดหนึ่งที่ส่งผลกับคนในบ้าน คนในครอบครัว แล้วเราจะมีวิธีการจัดการฮวงจุ้ยห้องน้ำอย่างไร วันนี้นำ หก ข้อต้องห้ามและวิธีการแก้เคล็ดมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่สนใจในศาสตร์ของฮวงจุ้ย ก็คงจะต้องให้ความสนใจกับห้องน้ำด้วย เพราะห้องน้ำก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นส่วนที่มีพลังงานวนเวียนอยู่ พลังงานวนเวียนในที่นี้นะครับ ก็คือพลังงานน้ำนั่นเองนะ มีการเปิดก๊อกน้ำนะครับ ชักโครกนะครับ อ่างล้างหน้านะ รวมไปถึงฝักบัว รวมไปถึงที่อาบน้ำนะ ในส่วนต่างๆนะครับ อ่างอาบน้ำด้วยแบบนี้ ก็ถือว่ามันเป็นที่รวมพลังงานหมุนเวียน หรือพลังงานด้านลบอยู่ส่วนหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าเราจัดแจงในเรื่องของฮวงจุ้ยให้ดีนะ แล้วก็เข้าใจถึง หก ข้อห้ามที่ควรระวัง แล้วก็วิธีการแก้เคล็ดนั้น ก็จะได้เป็นการจัดการเรื่องของพลังงานฮวงจุ้ย แล้วก็ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ หรือคนที่พักอยู่ในบ้านนั้น โชคดีนั่นเองนะครับ ข้อแรกเลยครับ ข้อต้องห้ามข้อแรกก็คือว่า ถ้าเกิดเราหันปลายเตียงไปทางห้องน้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควร ถ้าห้องน้ำอยู่ติดกับห้องนอน แล้วเราเอาปลายเตียงหันไปทางประตูห้องน้ำแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะต้องหันไปเจอกับประตูห้องน้ำ ซึ่งในศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้นถือว่าลักษณะแบบนี้จะส่งผลกระทบในเรื่องของปัญหาเรื่องการเงิน การถูกโกง บุคคลล้มละลาย ความเจ็บป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะแก้เคล็ดในการที่หันเตียงไปทางทิศอื่น ไม่หันเตียงโดยปลายเตียงไปทางประตูห้องน้ำนะ หรือว่านำพวกฉากมากั้น ม่านมากั้น เพื่อว่าเป็นการแก้เคล็ดแบบนี้ก็สามารถที่จะแก้ได้ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะหันเตียงไปทางอื่นได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าบ้านแต่ละคนแต่ละหลังแต่ละคอนโดแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีพื้นที่จำกัดอยู่ บางครั้งมีความจำเป็นต้องหันปลายเตียงไปทางประตูห้องน้ำก็ทำให้ผิดหลักฮวงจุ้ย วิธีการแก้ก็นำโต๊ะนำชั้นนำผ้าม่านมาบังก็จะเป็นการแก้ได้วิธีหนึ่งเลยทีเดียวเชียวละครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งนะ วันนี้เราจะพูดถึงทั้งหมด หก ข้อ หก วิธีกันเลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อสองครับ ห้องน้ำควรจะปิดประตูอยู่เสมอ หลายบ้านนะครับก็กลัวว่าห้องน้ำมันจะเหม็น มีกลิ่นอับก็จะเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ ซึ่งนั่นแหละกลายเป็นว่าพลังงานเชิงลบ พลังงานของห้องน้ำนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความร่ำรวยของคนในบ้าน คนในครอบครัว เพราะว่าห้องน้ำนั้นจะมีกระแสน้ำไหลวน ไม่ว่าจากในท่อน้ำนะ ในชักโครกนะครับ ในอ่างล้างหน้า ในอ่างอาบน้ำนะครับ ต่างๆนั้นมีพลังงานไหลวนอยู่ แล้วเป็นพลังงานเชิงลบ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ใช้วิธีการเปิดประตูห้องน้ำอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดการระบายนะครับ แต่ผิดหลักฮวงจุ้ย ต้องปิดประตูห้องน้ำนะ แล้วถ้าเกิดห้องน้ำคุณนั้นอับ ก็ต้องติดพัดลมระบายอากาศออกไป ไม่ควรจะเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ แม้จะไม่มีผู้ใช้อยู่ก็ตามทีครับ เพราะว่าอะไรครับ หนึ่งก็คือพลังงานเชิงลบ สองก็คือผู้ที่อยู่นอกห้องห้องน้ำนะ ก็จะเห็นพวกสุขภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆแบบนี้ ซึ่งความแรงของพลังงานต่างๆ มันจะกระจายไปยังส่วนต่างๆของบ้านนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่ปิดประตูก็ถือว่าเป็นวิธีการแก้เคล็ดแบบง่ายๆแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดประตูห้องน้ำไว้เนี่ย หลัก ของฮวงจุ้ยบอกว่าจะส่งผลกระทบ จะทำให้เกิดการติดขัดในเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลานะ วิธีการแก้ไม่ได้ยากเลย ปิดประตูห้องน้ำ ถ้าห้องน้ำอับชื้นก็ติดพัดลมระบายอากาศเพียงเท่านี้แหละ ก็จะเป็นการแก้ฮวงจุ้ยแบบง่ายๆเลยทีเดียวเชียวละครับ คราวนี้เรามาถึงข้อสามกันบ้างละ ข้อสามจะเป็นเรื่องของห้องครัวกับห้องน้ำ โดยหลักการแล้วไม่ควรอยู่ติดกันนะครับ หรือใช้ผนังร่วมกันก็ไม่ ก็ไม่ดี พูดง่ายๆ เพราะห้องน้ำนั้นเป็นพลังงานที่แรง แล้วพลังงานของห้องครัวก็เป็นพลังงานที่ร้อนแรงเหมือนกัน เนื่องจากมีเตาไฟ และด้วยเหตุผลเนี่ยจึงไม่ควรใช้ผนังห้องน้ำกับผนังห้องครัวร่วมกันนะ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ก็จะมีบ้านที่เขาสร้างมาเสร็จแล้ว เช่นทาวน์เฮาส์ บ้านเดี่ยว บ้านขนาดเล็ก หรือบ้านอะไรก็ตามทีที่มีการออกแบบมาแล้ว แล้วก็เป็นห้องครัวติดกับห้องน้ำแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็วิธีการแก้นะครับ เราก็เพียงนำพวกสุขภัณฑ์เนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งที่ไม่ได้เป็นผนังติดกับห้องครัวแบบนี้ อะไรแบบนี้ หรือย้ายของที่จะอยู่ใกล้ผนังที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องครัวกับห้องน้ำให้ย้ายออกไป เพียงเท่านี้แหละก็เป็นวิธีการแก้แบบง่ายๆ ช่วยลดความแรงของพลังงานนะ และที่สำคัญก็อย่าลืมปิดประตูห้องน้ำด้วย เท่านั้นเองแหละครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้ผนังร่วมกันระหว่างห้องครัวกับห้องน้ำนั้น อาจจะส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแก้ก็ไม่ยากเลยนะ เอาของที่อยู่ใกล้ผนังร่วมกันเนี่ยย้ายออกไปให้ห่างขึ้นเท่านั้นเองครับ ข้อต่อมาครับ ข้อสี่ละ ข้อสี่ ข้อสี่จะเป็นเรื่องของ ห้องน้ำไม่ควรอยู่ใต้บันไดนะหลายโครงการหลายโปรเจกต์ของบ้านจัดสรรนะครับจะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งอยู่ที่ใต้บันไดหลายที่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันผิดหลักฮวงจุ้ยนะครับพื้นที่ใต้บันไดไม่ควรจะเป็นที่ตั้งของห้องน้ำเพราะเป็นตำแหน่งที่ส่งผลกระทบนะซึ่งในหลักฮวงจุ้ยบอกว่าจะส่งผลกระทบกับการมีบุตรยากนะหรือใครมีลูกแล้วก็จะไม่เชื่อฟังพ่อแม่อะไรแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วห้องน้ำอยู่ใต้บันไดจึงเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งเลยแต่ถ้าหากว่าเราไปซื้อบ้านแล้วเนี่ยมันสร้างไว้อย่างนั้นอยู่แล้วเราจะทำยังไงครับข้อแรกก็คือปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลานะใช้ไม่ใช้ก็ประตูก็ต้องปิดนะครับพร้อมกับตกแต่งด้วยสีที่มีความเหมาะสมกับทิศที่ตั้งของห้องน้ำก็จะเป็นวิธีการแก้เคล็ดในกรณีที่ห้องน้ำอยู่ใต้บันไดนั่นเองละครับ ข้อห้าครับ ข้อห้าจะพูดถึงห้องน้ำถ้าเกิดห้องน้ำชั้นสองมีใช่ไหมครับห้องน้ำชั้นสองเนี่ยก็ไม่ควรอยู่ตรงกับห้องครัวชั้นล่างพูดง่ายๆว่าห้องน้ำอยู่ชั้นบนแล้วห้องครัวอยู่ชั้นล่างตรงกันแบบนี้โดยหลักการแล้วทางฮวงจุ้ยบอกว่ามันไม่ใช่วิธีที่ดีครับเพราะว่าห้องน้ำอยู่ชั้นบนอยู่ตรงกับตำแหน่งเตาไฟหรือโต๊ะกินข้าวก็แน่นอนแล้วว่าฮวงจุ้ยแบบนี้จะส่งผลกระทบถึงสุขภาพของคนในครอบครัวเลยทีเดียวเชียวละเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็จะเป็นการดีนะหรือว่าพยายามที่จะ ขยับโต๊ะขยับ ครัวขยับเตาไฟให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ทับกับจุดที่เป็นจุดสำคัญของห้องน้ำก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ในเบื้องต้นนั่นเองแหละครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายๆเลยก็คือถ้าเราสามารถที่จะจัดการได้ห้องน้ำชั้นสองไม่ควรอยู่ตรงกับห้องครัวชั้นล่างนั่นเองนะ ข้อสุดท้ายแล้วครับข้อที่หก ข้อหกครับห้องน้ำไม่ควรอยู่ด้านบนของประตูหน้าบ้านพูดง่ายๆว่าถ้าบ้านมีสองชั้นห้องน้ำไม่ควรจะอยู่หน้าสุดนะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ ไม่ดีนั่นเองครับแล้วก็ตำแหน่งนี้ถ้าเกิดห้องน้ำไปอยู่ชั้นสองบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะส่งผลในการที่จะทำให้โชคลาภนั้นไม่สามารถไหลผ่านเข้ามาในบ้านได้ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับอันนี้ถึงจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมก็จะเห็นว่าฮวงจุ้ยห้องน้ำก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญต่อโครงสร้างต่อรูปแบบต่อแพลนบ้านถ้าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนบางอย่างแก้เคล็ดบางอย่างได้ก็จะนำมาซึ่ง สุขภาพที่ดีนำมาซึ่งเงินทองนะครับบางครั้งมันทำให้เกิดอาการติดขัดมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องเงินทองแบบนี้เราก็แก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้เคล็ดในสิ่งที่เราสามารถที่จะแก้ได้แต่ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าหลักฮวงจุ้ยนั้นก็ถือว่าบางอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับนะอะไรปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็ค่อยๆหาวิธีแก้ไปเท่านั้นเองแล้วก็ดูผลว่าหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ เราดีขึ้นเรื่องสุขภาพไหมดีขึ้นเรื่องการเงินไหมดีขึ้นเรื่องสิ่งของติดขัดต่างๆหรือเปล่าแบบนี้นะถ้าคิดว่ามันดีขึ้นก็ลองปรับเปลี่ยนเท่านั้นเองครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับฮวงจุ้ยห้องน้ำหกข้อห้ามและวิธีแก้